สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้กลับมาจะเจอกันกับ DJ THOR Reviewer กันอีกแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับจะมาแนะนำแล้วก็รีวิวครับในส่วนของตัวเช็ดเครื่องสำอางนะครับผมดีๆนะครับให้กับหลายๆคนกันหน่อยก็แล้วกันเพราะว่าหลายคนเนี่ยนะครับผมทาครีมทาครีมกันแดดนะครับทาครีมบำรุงลงเซรั่มลงนั่นลงนี่แต่งหน้าแล้วนะครับผมแต่ว่าใช้แค่โฟมในการล้างหน้าแค่เพียงเท่านั้นปัญหาที่ก่อให้เกิดตามมาก็คือเรื่องราวของสิวแล้วก็ใบหน้าที่หยาบกร้านกันนั่นเองเพราะว่ามีอะไรต่อมีอะไรนะครับผมที่สะสมอยู่บนผิวหน้าเยอะแยะมากมายโดยที่ทำความสะอาดไม่สะอาดพอนะครับผมแล้วก็ปัญหาเรื่องของสิวก็ตามมาด้วยทั้งสิวอุดตันนะครับผมที่จะเป็นสิวอักเสบในอนาคตหลายคนไม่ทราบสาเหตุนี้เนาะโดยเฉพาะผู้ชายหลายคนครับผมที่ทาครีมทาครีมกันแดดในช่วงเช้าแล้วก็พอกลับบ้านนะครับผมก็นะใช้แค่โฟมล้างหน้าในการล้างหน้าแล้วก็เข้านอนเอ๊ะทำไมพี่ ทำไมผมเป็นสิวล่ะครับพี่ทำไมหน้าผมสิวอักเสบไม่หายสักทีอาจจะเป็นเพราะว่าคุณล้างเครื่องสำอางที่ทากันตอนเช้าครีมบำรุงต่างๆที่มีส่วนผสมของสารกันแดดออกไม่ไม่สะอาดไม่หมดจดกันนั่นเองครับเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวต่อระคุณจะแนะนำหนึ่งตัวกันละกันนะครับผมที่ดีๆที่สามารถจะล้างเครื่องสำอางได้อย่างหมดจดอ่อนโยนต่อผิวนะครับผมไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองนะครับอ่อนโยนต่อผิวมากๆหาซื้อกันง่ายแล้วก็แน่นอนสามารถที่จะล้างในส่วนของเครื่องสำอางที่กันน้ำหนักๆหนาๆออกได้ด้วยนะครับก็หนึ่งตัวนั้นก็คือตัวนี้ของ Maybelline นั่นเองนะครับหาซื้อง่ายตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปใกล้บ้านคุณที่วัต สันที่นะครับ Eve and Boy นะครับผมที่บูธอะไรก็มีจำหน่ายกันลองไปหาดูกันเนาะนะครับส่วนใครที่ไม่รู้ว่าซื้อที่ไหนอะไรยังไงอยากจะสั่งเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ก็แล้วกันนะครับส่งให้ถึงบ้านนะครับแต่ว่าเรามาดูส่วนประกอบและก็ส่วนผสมที่สำคัญของเจ้าตัวนี้กันดีกว่านะครับในส่วนของ Makeup Remover ของนะครับ เมย์เบลลีน นะครับตัวนี้ดีอย่างไรต่อไปติดตามกันครับนี่คือ Maybelline New York Eye Lip Makeup Remover นะครับผมที่เรียกได้ว่าสามารถที่จะล้างเครื่องสำอางกันน้ำได้เป็นอย่างดีที่สำคัญที่แนะนำตัวนี้ให้ก็คือเพราะว่าเขาอ่อนโยนมากๆนะครับผ่านการทดสอบโดยแพทย์ผิวหนังแล้วว่าไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองกับผิวอย่างแน่นอนนะครับหลายคนที่แต่งหน้านะครับทั้งตาเนี่ยประโคมแต่งเข้าไปทั้งปากนะครับทั้งเครื่องสำอางกันน้ำทั้งครีมกันแดดกันน้ำอะไรต่างๆมันล้างเช็ดออกยากใช่ไหมแค่โฟมล้างหน้าอย่างเดียวไม่เพียงพอจำเป็นจะต้องใช้ตัวนี้ก่อนที่จะไปใช้โฟมล้างหน้าของคุณกันนะครับเพื่อความสะอาดหมดจดของผิวหน้ากันนั่นเองซึ่งก็เป็นโลชั่นทำความสะอาดเครื่องสำอางนะครับที่บริเวณริมฝีปากรอบดวงตาและก็ใบหน้าเครื่องสำอางกันน้ำที่ติดทนนานได้อย่างสะอาด ด้วยการเช็ดเบาๆเพียงครั้งเดียวนี่นะครับวิธีการใช้ง่ายมากเลยนะครับแค่เพียงเขย่านิดหนึ่งนะครับผมให้ส่วนผสมในนี้เนี่ยได้เข้ากันนะครับผมแล้วก็เหยาะลงบนสำลีนะครับผมจากนั้นก็อาจจะซับนะครับหรือว่าเช็ดเบาๆที่ทั่วใบหน้านะครับแต่ว่าใครแต่งหน้าที่ดวงตาก็เช็ดเบาๆที่ดวงตาของคุณนะครับหรือว่าที่ปากของคุณถ้าเกิดว่าคุณทาลิปที่มันติดแน่นทนนานรวมไปถึงคุณผู้ชายนะถึงแม้ว่าจะไม่ได้แต่งหน้าแต่ว่าครีมหรือว่าอะไรต่างๆครีมกันแดดนะครับครีมบำรุงอะไรต่างๆเนี่ยที่ปัจจุบันผสมสารกันแดดเนี่ยมันก็จะมีความเหนียวแล้วก็มีความมันนะครับผมที่เป็นสาเหตุที่ก่อให้เกิดการอุดตันและก็สิวได้เพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้ตัวนี้ก่อนที่เราจะล้างหน้านะครับจะได้เพิ่มเติมความสะอาดเป็นการเช็ดเครื่องสำอางครีมอะไรต่างๆหรือว่าสิ่งสกรปรกที่หมักหมมมาตลอดทั้งวันเนี่ยให้ออกไปนะครับผมแล้วก็ไปล้างหน้าทำความสะอาดก่อนเข้านอนก่อนที่จะเตรียมตัวเข้าสู่การบำรุงอะไรอื่นๆก่อนที่จะเข้านอนก็ถือว่าเป็นการดูแลความสะอาดผิวหน้าได้เป็นอย่างดีแต่ก่อนบอกเลยว่าตอนระกูลเป็นคนที่ไม่รู้จักพวกตัวเช็ดเครื่องสำอาง make up remover อะไรเลยนะครับผลที่ได้ก็คือแต่ก่อนทำให้ตอระกุลเป็นสิวเยอะมากนะครับหาสาเหตุไม่เจอไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเพราะว่าในช่วงกลางวันก่อนที่จะไปเรียนรอดอนะครับก่อนที่จะไปโรงเรียนก่อนที่จะขับมอเตอร์ไซค์ไปโรงเรียนไปเรียนอะไรเนี่ยนะครับผมก็จะทาครีมกันแดดแล้วก็อยากจะบอกเลยว่าครีมกันแดดเนี่ยมีความเหนียวแล้วก็มีความมันมากๆกลับมาถึงบ้านก็จะใช้แค่โฟมล้างหน้าแค่เพียงอย่างเดียวโดยที่ไม่ได้ใช้ตัวนี้คือไม่รู้จักตัวนี้เลยนะครับผมก็ปรากฏว่าก็เป็นสิวอุดตันนะครับเยอะมากแล้วก็พอนานวันมันก็อักเสบขึ้นมาเป็นสิวอักเสบทั่วใบหน้าแล้วก็ลำคอคือแบบ คือต้องไปหาหมอกันเลยทีเดียวเนาะนะครับผมเพราะอะไรรู้ไหมก็เพราะว่าเราทำความสะอาดผิวหน้าไม่ดีพอเพราะเราใช้ครีมอะไรต่างๆที่มันหนักและก็เหนียวบนใบหน้านานไปมันก็เกิดการสะสมแล้วก็อุดตันกันนั่นเองซึ่งโฟมล้างหน้าแค่เพียงอย่างเดียวก็ไม่สามารถที่จะเอาครีมอะไรที่มันหนักๆเหนียวๆเหล่านี้ออกไปให้หมดจดได้จำเป็นที่จะต้องมีตัวนี้เข้ามาช่วยหลังจากนั้นนะครับผมก็ได้ไปหาหมอก็จะมีการปรึกษาแนะนำคุณหมอก็แนะนำให้ใช้หาตัวเช็ดเครื่องสำอางมาใช้ถึงว่าเราทาครีมกันแดดนะครับรวมไปถึงนะครับในส่วนของการใช้นะครับในส่วนของครีมละลายสิวอุดตันโน่นนั่นนี่นะครับแล้วก็เลือกใช้โฟมล้างหน้านะครับผมที่อ่อนโยนต่อผิวนะครับผมไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองเพิ่มกับการใช้ครีมทาสิว สิวผิวหน้าก็เลยดีขึ้นเรื่อยๆนั่นเองแต่ที่ขาดไม่ได้ก็คือตัวนี้และพอเริ่มรู้จักตัวนี้แล้วก็ใช้ตัวนี้มาเรื่อยๆแล้วเนี่ยปัญหาเรื่องของสิวก็ไม่เคยมาเยือนอีกเลยถึงแม้ว่าจะไม่ได้ใช้ครีมทาสิวในการ ทาสิวอุดตันนะครับผมสิวก็ไม่เกิดนะนะครับนั่นก็สรุปได้เลยว่า เรา ล้างหน้าไม่สะอาดเราไม่รู้จักตัวนี้ในการเช็ดครีมกันแดดออกไปกันนั่นเองนะครับอ่ะนะครับวันนี้แนะนำตัวนี้เนาะนะครับสำหรับใครที่นะครับผมเลือกไม่ถูกนะครับแล้วก็ไปเจออะไรเด็ดๆดีๆอีกนะครับมีตัวไหนน่าสนใจอีกเดี๋ยวจะเอามารีวิวให้กับทุกคนได้รู้จักกันในโอกาสต่อไปกันก็แล้วกันใครใช้ตัวนี้อยู่เข้ามาคุยกันหน่อยนะครับใครไม่เคยใช้ตัวนี้อยากมีคำถามก็มาถามกันได้ใครมีตัวไหนดีกว่านี้เด็ดกว่านี้ใช้ตัวไหนอยู่เข้ามาคุยกันครับสุดท้ายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยวันนี้ DJ THOR Reviewer ลาไปก่อน เสียงหายแล้วสวัสดีครับ